ครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเอ็มคนล่าฝัน แล้วก็สวัสดีทักทายไปทางเพจ Facebook เอ็มคนล่าฝันทุกคนด้วยนะครับ โอ้เกือบมาไม่ทันนะผมสี่ร้อยกว่าก้อนนะครับ โอ้ โอ้นะพอน้องจรวดไปแล้วนะ พอดีไปขนมันมาไอ้ขนต้นมันนะวันนี้ขนลำมันนะครับโอ้นี่ครับ ช่องทางการการติดต่อการดูดู <laughs> โอ้แค่แค่เข้ามาก็รู้แล้วนะว่าเข้าไปดูตรงไหนนะครับ นี่ก็ผู้รับงานนะครับลุงฟิลบ้านสี่แยก ผู้ติดต่องานนะครับ ไปวันนี้ก็กี่คันล่ะ ห้าคันเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าผมไม่ได้เอามานะครับผมเกือบมาไม่ทันนะครับ <laughs> ไป อ่ะลูกโฟ ลูกโฟเขารถช่างผีช่างผีให้ไปขนลำมันนะเนี่ยหนีมานะเนี่ย เขารอคุณขนลำมันอยู่นะโอ้
รอผมเหรอ
ใช่คนพูดยังไงล่ะเขา
มีเบียร์กินไหม
มี
มีเหรอ
มี
ผมโดนเล่นแล้ววันนี้
ไม่ผ่านเลยอ่ะ ไป เขียวนะไปเขียว โอ้เบาเบาเบาเดี๋ยวคว่ำเดี๋ยวได้ช็อตเด็ด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปด้วยปะไปด้วยไปด้วยไปด้วยเออเบรกก่อนอุ้ย ไป ไป
ถ่ายลง ยูทูบ อ่ะ
ครับผม
ไปเห็นใน ยูทูบ ผมเห็นตัวจริงนั่นดิ
<laughs> เกือบมาไม่ทันแล้วไปขนละมันอยู่ศรีรัตนะเพิ่งมา ไป มา อุ้ยฟิว โน่นน่ะลูกฟิวไปน่ะ เออ <laughs> โอ้ยนั่งรถเข็นแล้วดิ อ่าพลังจรวด <laughs> นี่แหละรถไม่ติดอยากทำไม่ติดนะผม เยียบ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  เยียบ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  โอ้ยบอกแล้วว่าเยียบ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  เฮ้ยนี่จะยุยเลิกเนื้อ ตายแล้วสรุย อัสรุย อัสรุย โอ้ยจะยุยเลิกเนื้อ ตายแล้ว อุตส่าห์ตะโกนบอกว่าเหยียบเหยียบเหยียบนะครับผม
วัดเมืองทอไอดี ตัดการบอก เอาเดินเจ้า
เอา
ขาดน้อง
เอา หนึ่งสองอุ้ย ใบฟางมันเขียวนะผมมองไม่เห็นนะครับ
มองเห็นครับ
แต่ว่าผมอยู่ข้างบนนะผมมองเห็นนะครับตะโกนบอกว่าเหยียบเหยียบนะครับผม โอ้โห
อายันชัดในกองรอย
<laughs>
อายันก็นี่เจอนะ
เย็นกูนี่
เราเราประคองอายันเลย
เฮ้ยฮะไตนกไปเต้นเต้นเต้นช็อก
เอาเรื่องเขา เอา ดาวลัว
เอาเองละช่วยเด้อขอขอไม่ช่วยนะครับผม โอ้ย เหยียบฟางนะผมก้อนนี้เลยนะครับมันบังนะครับผม มันตกอยู่กลาง เฮ้ย โอ้ยมาถึงก็ช็อตเด็ดเลยนะตะโกนบอกหลายรอบมากนะผมมองเห็นตั้งไกลนะครับเมื่อกี้นี่
มองเอ้ย
แต่
ผมลองครับ
ผมบอกเขาเยียบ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 
นายบอกใครคนนั้นนะ
เขา ใช่นี่ในคลิปคุณเข้าไปดูได้เลยผมบอกตั้งไม่รู้กี่รอบนะ โอ้
เฮ้ยดักเกินเฮ้ยดักเกิน ปากกาตัว
เออสัตว์สัตว์มิยงจำมูลมูลมิยงมูลมูลตาเคยนะ
หมดแล้วน้ำมันหมดถังแล้วมั้ง
ได้ ไอ้พรช่วงอันนี้พอดีนะ
บอกไว้ใจปันใดเด้อมันนี่
มันเหยียบก้อนฟาง
เด้อไม่ได้ไว้ใจเด้อ ไปตาบอดกัน
<laughs>
บ้างอยู่กลางไอ้เหี้ย
โอ้ย
และในลง
นั่นนั่นนักแต่งมุดนั่นสัมเบล
โอ้ยแพ้แล้ว
ละมุด
โชคดี
นั่นน่ะลุง ตำแหน่งมากไอ้กูบรรลืมแฮะ
ตาชอบไปชอบเนื้อ
นั่นน่ะเมสรอยสรอยมีตำแหน่งมากไอ้กูบรรลืมแฮะ
เออ นี่เราไปไอดี ควันเอ้ยควันมาอินโดอินโด
อุตส่าห์ตะโกนบอกเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม <laughs>
ใจมีใจมีนะอินโด แรงโก้ปะวะ
โย
แมทอินเดียเจนิกอินโดเรียบร้อย
โยโยโย
โอ้ยเหลือเฟือ
ดีที่ถังน้ำมันไม่เป็นไรนะ
ดินดินมันอ่อน ไอ้ดีแหละมันตรงคอมันน่ะมันวีกแล้วนะ
เอ็งไปอาราบะนี่ เฮ้ยบอก ยองตรอบอกมันติดกัน
บอกแล้วแรงไอ้เปิดสองตาเปิดตาดิ
มันถูกช่วงพันพอดีเมื่อกี้นะถ้าไม่พันนะเสร็จเลย
แรมกูทอกนี่นี่
เองชอกเอง
กูทอก
นี่ตันยุงไอ้กูตะไนแน่งแน่ง ไอ้กระเทียดจีดู
ขาเยอะนะชาติที่รักเนื้อขาเยอะ
โอ้
เฮ้ยนั่นมาแล้วน้ำมันมาแล้ว รับจ้างคนต้นละกี่บาทเนี่ยเจ็ดบาทครับเจ็ดบาทครับตอนใหญ่เรียกแปดตอนใหญ่เป็ด
ละเมแรงอ่ะเออละเมแรงละเมแรง อย่าแรงอย่าดันแรงไง
ไอ้เห็นลงใน ยูทูบ คือว่าสี่
<laughs> ไม่อันนั้นมันสีแถวบ้านมันสีแถวใกล้ๆนะแต่นี่มัน
อ๋อใกล้ๆอ๋อตามระยะทางใช่ไหม
ตามตามระยะทางตามระยะทางตามก้อนนะ
อ๋อ อันนี้ส่งไปบ้านโกป่ะ
มันโก
มันข้ามทางใหญ่ด้วยไง เสียง
ถ้าไกลเราก็คิดแพงหน่อยนะ
ครับ
<laughs> เดี๋ยวเข้าไปดูเด้อตะโกนบอกล่องเมื่อกี้นี้
ทำแรงทำแรงลงไปก่อน
<laughs> ขับธรรมดาไปก่อน
ข้อหักนะ
ท่อหรือแป้น
แป้นแป้นแป้นข้างล่าง
อ๋อข้างล่างนะ
โอ้ย
<laughs> โอ้ย
ไหนครับ
นี่แหละไปเร่งให้เขาเห็นนี่
ไม่ได้แรงทางมันตรงนี่ครับทางตรง ทางตอน
เมื่อกี้เขาจอดเร่งตรงนู้นแหละแล้วก็มาตรงนี้แหละเขาผ่อนออกเขาผ่อนมาที่ช่วงเขาผ่อนมาก็เห็นฟางพอดี
ไม่ใช่ถ้า
ถ้าไม่ผ่อนนะ
ถ้าเขาขับรถเมื่อกี้เขายิ้มไปด้วยเลยเขายิ้ม
<laughs>
นี่มองมาเอาหันมาอีกทีเอาทำไมเป็นอย่างนี้วะรถ โอ้ครับครับครับตาแรงเลยเนาะ
โอ้ย ได้ช็อตเด็ดเลยนะ เอานะ หลังจากที่คว่ำมานะผมใช้งานกันต่อยาวๆนะครับ โอ้โหเฮ้ยข้างในนั่นนั่นนั่นว้าตาตาข้างในโอ้โห โอ้ยมองทางเลยตายแล้ว โอ้เดี๋ยวมาเหยียบตัวนี้ซ้ำรอยอีกนะฟางมันขึ้นหนานะครับผมมันเขียวนะ โอ้ยเดี๋ยวได้รอบสอง เอานะโอ้ทำให้ตื่นเต้นตลอดเลยนะพี่แต๊ดนะ ไหนไม่เปิดข้างป่ะ ฮะ เดี๋ยวบ่ เดี๋ยวกันนี้ นี่ทีบตัวนี้เข้ายัดได้อีกหนึ่งนี่ข้างหลังมันนี่ ทีบทีบทีบเข้าหรือเอาสั้นเอาสั้นใส่ก็ได้มีแม่นสั้น เกือบจะเหยียบอีกอันหนึ่งนะครับผมเคยอยู่ข้างหน้านะครับฟางมันเขียวนะครับมันหนา ตอมันหนานะครับนี่เลย บางทีก็มองไม่ค่อยเห็นนะครับนู่นนะอย่างอย่างเนี้ยมันมองยากนะครับนู่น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  ข้างบนนะครับ ยิ่งนั่งรถเตี้ยๆด้วยนะ <laughs> โอ้ ก็ดีที่ไม่เป็นอะไรมากนะครับผมแค่แป้น ท่อมันหักตรงแป้นนะครับรอยเชื่อมนะครับ นี่ ดีไม่มีน้ำไม่มีอะไร <laughs> โน่นครับพ่อน้องจรวดนะครับ <laughs> โอ้พ่อน้องจรวดหัวเราะชอบใจนะครับ <laughs> เมื่อกี้เขาเร่งใส่พ่อน้องจรวดนะเมื่อกี้นะ โอ้ โน่นนะพ่อน้องจรวดก็เปิดข้างนะครับ มาปุ๊บได้ช็อตเด็ดปั๊บเลย นี่ก็สี่ร้อยเท่าไหร่ก้อนนะแต่ตรงนี้ ฟิลโรยมานะนะสี่ร้อยเท่าไหร่นะ
ตอนแรกสามร้อย
ตอนแรกสามร้อย
อันนี้มะนาวบอก
บรุยเจียง มันลูฟิลว่าสี่ร้อยกว่านะครับก็ตัวนี้ขนกันก้อนละเจ็ดบาทนะครับ เจ็ดคูณสี่ร้อยนะครับ นี่นะ เอาเขียวนะเอา เอา <laughs> นี่นะครับฟางนะครับผมนี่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 มันมองยากนะครับ ตำแหน่งคนนั่งมันก็เตี้ยนะครับ ก็มองยาก นี่นะอย่างอย่างตัวนี้นะครับผมไม่ตั้งใจมองเอามองยากนะครับ อ่าลงฟิล ลงฟิลก็เกือบแล้วนะครับก้อนเดียวกันนั่นแหละนะครับ เขาบอกมาเมื่อกี้นี่เกือบเหมือนกัน <laughs> ก็คลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเนาะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับผม สวัสดีครับ โอ้ โอ้ปล่อยมือขับเลยบ่ เอายังไม่ไปหรอกนั้นยังไม่ยังไม่ตัดทิ้งนะ เอาเอาเอาอุ้ยเฮ้ยเอา เอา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  เอาเอา <laughs> เดี๋ยวลุงฟิวไม่เหยียบเมื่อกี้นะลุงฟิวเหยียบนะ
คุณร้อยแปด
ลอยลอยน่าจะสองตลบมั้งเมื่อกี้นี่ เนาะ
รู้ไหมฉายารถนี่ชื่ออะไรไอ้แตด แตดเขียวอินโด
<laughs>
เขียวนี่เขียวอินเดีย
ตรงนี้ก็เป็นนี่ถ้าเพื่อนๆติดตามผมมานานนะผมจะจำได้ว่าเนี่ยคันนาเนี่ยแหละตรงนี้แหละผมเคยใส่เบ็ดแล้วก็ผมก็ถ่ายนะครับถ่ายมา ให้เพื่อนๆดูนะครับตอนกลางคืนนะครับสว่างอยู่นะครับเพราะว่าผมเอาไฟมาหลายตัวนะครับ พอดูได้นะความสว่างนะครับชัดนะครับ ตอนช่วงใส่เบ็ดเนาะผมก็ใส่ขนาดนี้เลยนะครับผม โอ้ นู่นนะตรงที่เราพักนะครับผมก็ตรงรถกระบะนั่นนะ เจ้าของนาก็ใจดีครับผม <laughs> หรือเปล่าก็ไม่รู้นะน่าจะใจดีนะครับ แล้วก็ใส่ก็ไม่ไม่ได้ว่าใส่แล้วมาทำให้ข้าวเสียหายมากมายนะครับ ไม่ได้แบกไม่ได้อะไรมากมายนะครับผม นี่ เอาล่ะทางนั้นนะ เออตัดเออเออตัดเออ โอ้ยราซาเบอร์เลย โอ้ดินมันยังเลื่อนอยู่หน้าดินนะครับ นี่ ไปแล้วเอ้าตรงนั้นมันรอยอะไรล่ะ อย่าบอกว่ารอยรถเกี่ยวติดนะ หรือว่ารอยเขาทำอะไรหรือว่าคุณสับผมก็ไม่รู้นะ เดี๋ยวเราเดินไปดูนะครับ อ๋อรอยเขาดันโคลนเราก็นึกว่ารอยรถติดรถรถเกี่ยวติดนะ โน่นนะ